สวฮัลโหล สบายดียามเช้าๆกับทีมงาน สิพยายามกับหนู ใกล้จะฮอดแล้วใกล้จะฮอดจุดหมายแล้ว บ่อนใส่กับหนู หลักทำอิฐดิ ใกล้จะฮอดจุด จะฮอดจุดหมายแล้ว บ่บ่ถึกหวะ โอ้ยมันบ่มานี่ หาแดกมัน
ใช่ บ่ได้
คือกินแล้วแล้วบ่
ได้โอ้ อีใส่
บ่ถึก ดอกหยังเป็นสีนั่นนี่ คือจะแล้วติมื้อนี้
หมูขึ้นบกนะนี่
หลังแรกก็บ่ได้แดกสา แม่นอยู่ ยังบ่ถึกดูเนาะ ใส่กลับอยู่หกหลัง สิได้สักโตบ่ หลังที่สองอยู่นี่ มันสิเป็นจั่งใด โอ้ย แล้วจ้อย อันนี้ก็สองงานแล้วเป๊ะ เป๊ะ อ่ะจับไปได้เลยซะ ยังเหลือสี่อันนี้นี่
เหลือห้า
ทีมงาน ทีมงานหลังเลขก็ได้ ยังเหลือสี่หลัง กินแล้วล่ะติเบิ่งนี่ ถ้า เป็นแบบนี้นะ <laughs> โชดบ่ได้ใส่ตรงนี้เนาะ
ต้องให้มันขึ้นลง
เบิ่ง หลังที่สามมึง
หลังนี่ นั่นแหละ
โอ้ยแล้วจ้อย
<laughs> ยังอยู่อ่ะ
<laughs> เออดู
ว่าตี
อันดูขาวๆอันดู
เออ ยังเหลือสาม
<laughs> บ่ได้เรื่องตี้ใจว่าหนูฟ้านนี่มันแนวใด มันนี่การจับกุมได้ยังไง หอมบักคักๆนี่อันนี้ก็ใช่ เหลือสามบัดนี้
พยายามไปเลยเขาพูดเลยบน
เอ้า เอาเท่านี้จะบ่ได้ใส่ว่ะ
บ่ อยู่นี่เสีย
นี่ข้ามไปใส่นี่หลังนึง
เดี๋ยวนะ
ไอ้แล่ละ
ขึ้นไปอยู่
อืม เหลือกลับแต่สองหลัง อยู่ใส่อยู่ไหนพี่นี่ เฮ้ เรียบร้อย หลังที่สี่จึงได้ หลังที่สี่ไอ้แร่ตัวหนึ่ง บุ หลังที่ห้ากับเปิดบ่ได้แดก ไอ้ตัวเดียวนี่กันเนาะ หนูแก้มแดงอันนี้ เดี๋ยวหลังสุดท้าย ได้บ่
ลั่นเป้า ว่าเมาเนี่ยมันกินอีก
ฮะ
ลั่นเป้าเนี่ย
นะฮะ
ที่ได้อยู่นี่ตัวนึงเนาะ ตกลงหันเลย
กลับนี่
เออ ตกตัวนี่ มันหันอ่ะ
เอา
ลงหัน
หลังนี้ถึกเนาะ
ติดปอเนาะนุ่นเดียว
หนูแก้มแดง
อ๋อตกลงหันเลยว้าว
เจอ
บ่ทึกนะลั่นเป้านะ อืม ยังไปล่างเดียวเลย
เอ๊ะ
หนึ่งสองสี่ห้า
หมดยามหาหลังละ
ห้าสี่หลัง ยังไม่เลย ตัวหนึ่ง อ๋อเพื่อนได้ตัวนึงตัวนึงเนาะ มันทึกอะตอนนั้นมันสูงสุด
ตอนแรกจึงไปใส่ทางพูดเอา ใส่ทางดอยได้เลย เดี๋ยวหลังสุดท้าย
ใส่นี่กันเลย จากอันนี้กัน เละเละเละ
แม่แท้ๆ
โอ้ยตายแล้วนี่ ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ตาย มากุมน้ำมันรถดีเนาะ <laughs>
ยังซ้ำลัง
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอยู่นี่ลังหนึ่งแหละ
ฮะ
โบ นี่อยู่นี่เอเละ
นี่เรียบ โอ้ใส่
เอเละเลยตี
ใส่ใส่
โอ้ยเออที่โอ้
เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อย
ไอ้ได้ละ ไอ้คนละตัวนึงตีเฮาน่ะ
นี่ เที่ยวจะได้ซ่องโอ้นี่ เที่ยวเศร้าลัง ลังนี้เอเละ โอ้ย ยังลังเดียว
เรือหลังสุดท้ายอยู่นะเรือคนละหลังไอ้คนละตัว ตัวใส่ตัวใส่อยู่กองหินนี่นะ
อืม
หนูแดงมันแล้วเอเล่ละใจ
เอเละ
นั่นแหละ ดูโอ้ มาแบบนี้ซื่อๆเนาะหนูเนาะ
เออ
ดู
เออ
เอเล่เอาไป เอา
ว้านาทีจะได้สามตัว
<laughs>
นี่มาทึกกัน
เปิด โอ้มันมาทางนั้นก้อนนี่เนาะ
ว้าตัวลุ่มทับลั่นเป้านี่มันบดีสับมันนะ
เอาหมดกลับก็หมด ไอ้หนูที่สาม
นี่เขาป้าได้สามตัว
ไอ้หนูสามตัว สวบกลุ่มน้ำมันรถซ้ำ <laughs> กับทีมงานไอ้หนูสี่ตัว
เอ้ยทำซ่อน